สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับบ่าวบอยเด้อครับ มื้อนี้ผมมีแนวมาแนะนำสำหรับพี่น้องที่อยากฝึกเล่นเครื่องดนตรีอีสาน พิณตัวนี้บ่าวบอยสั่งมาจากจังหวัดนครพนมครับ ภายในกล่องเพิ่นก็สิมีตัวพิณ เพิ่นก็ห่อมาอย่างดีครับพี่น้อง เพิ่นยังมีหัวพญานาคมาให้นำครับ แกะสลักมาอย่างสวยงามเลยครับพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ต้องเอามาประกอบเองเด้อครับ บ่ยากเลยครับพี่น้อง แค่หมุนตามฮูน็อตที่เพิ่นเฮ็ดมาให้ ส่ำนี้ก็ได้ละครับ บ่ยากเลยแม่นบ่ครับพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ยังมีคู่มือสำหรับหัดเล่นมาให้นำเด้อครับ ต่อไปสิพาพี่น้องมาเบิ่งแบบทรงพิณ พิณตัวนี้เป็นรูปทรงหยดน้ำ ซึ่งเพิ่นก็ยังติดโน้ตมาไว้อยู่นำคอครับพี่น้อง เพื่อง่ายต่อการฝึกเล่นครับผม เดี๋ยวบ่าวบอยสิลองเล่นสู่พี่น้องฟัง ไปฟังกันเลยครับพี่น้อง เป็นจั่งใดครับ เสียงม่วนบ่ครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นพิณโปร่งที่ราคาบ่สูง สำหรับเอาไว้ฝึกเล่นครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อครับ เดี๋ยวบ่าวบอยขออนุญาตไปเล่นพิณต่อก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ